เราไปพูดคุยกับทางด้านคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะคะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนครับผม
อ่าตลาดปิดละ
ครับ
โอ้ปิ่มปิ่มเลยนะ
ปิดซึมๆนะครับ แล้วก็พยายามขึ้นไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ แต่ว่าขึ้นไปไม่ไหวนะครับ แล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับ
ค่ะ
จังหวะแบบนี้แหละครับที่เรียกว่าผมแนะนำนะครับให้ใช้ในตัวของออปชั่นนะครับเข้ามาช่วย
โอ้ใช่ใช่
นะครับ แต่ว่าออปชั่นนะครับที่แนะนำเนี่ยอาจจะต้องเรียกว่ารับความเสี่ยงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือการ short นะครับ หรือว่าขายสิทธิ์นะครับในตัวของ call option เนี่ยออกไปนะครับ ซึ่งตัวของ call option นะครับที่แนะนำให้ short นะครับ ก็จะเป็นตัวเจ็ด ตัวของ เอส ห้าสิบ นะครับ ยู หนึ่ง เจ็ด ซี เก้า เจ็ด ห้า นะครับ หรือว่า ซี หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอเราดูในแง่ของตัวระดับของ เซ็ต ห้าสิบ นะครับ ตัวที่เป็น at the money นะครับ in the money เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจก็คือตัวของ ซี เก้า เจ็ด ห้า นะครับ วันนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นะครับผมให้ตามนะครับราคาที่ สิบแปดจุดห้า ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าตลาดยังไซด์เวย์แบบนี้ไปเรื่อยๆอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ นักลงทุนที่ short นะครับ หรือว่าขายในตัวของ call option เนี่ยออกไปนะครับ จะได้ในตัวของกำไรนะครับ จากการที่ราคาของพรีเมียมปรับตัวลดลงนะครับ อาจจะลงไป สิบเจ็ด บาทหรือ สิบเจ็ดจุดห้า แค่นั้นก็ได้กำไรแล้วครับผม
หนึ่งจุดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะว่าในตัวของ
ใครที่เล่น short ใช่ไหมหน้า short
พรีเมียมนะครับ ถ้าในตัวของพรีเมียมเนี่ยก็คือเอาเอ่อพรีเมียมนะครับ
อ่ะ
คูณด้วยกับอัตราใช้สิทธิ์ อัตราเรียกว่าอัตราเลเวอเรจนะครับที่ สองร้อย นะครับ ถ้าลงไป หนึ่ง บาทคูณ สองร้อย นะครับ ก็ สองร้อย บาทต่อ หนึ่ง สัญญาครับผม
ค่าฟรีเจ็ดสิบเจ็ดบาท
ครับ ต่อ ต่อข้างนะครับ ต่อข้าง สองข้างก็ เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นับนับเม็ดนับเม็ดกัน
ครับผม แต่ถ้า แต่ถ้าสมมติว่ามันลงไปเยอะๆ ผมว่ามันก็คุ้มนะครับ เพราะถ้าลงไป
อ่า
ห้า บาทก็เท่าไหร่ละครับ เยอะเลยนะครับห้าบาทก็พันหนึ่งแล้วครับ
หนึ่งจุดก็แปดเปอร์เซ็นต์น่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมอ่ะลองมาลองมา
ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวของ เอ่อ เรียกว่าถ้าตลาดเป็นไซด์เวย์นะครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่อ ขอแค่ไม่ขึ้น short ในตัวของ call option นะครับ ได้ผลตอบแทนแน่นอนนะครับ หรือถ้าคนมองขึ้นอยู่แต่ตลาดมัน
ค่ะ
sideway และอึดอัดนะครับ คิดว่ามันไม่ลงแรง แนะนำให้ short ในตัวของ put ก็ได้นะครับ เพราะว่าขอแค่ตลาดเนี่ยไม่ลงนะครับ ในตัวของ put นะครับ นักลงทุนเนี่ยจะได้กำไรเมื่อระยะเวลามันผ่านไปครับผม
ค่ะ อ่าโอเคอ่ะได้
ใช่ครับ
ต่อไปหุ้นละคะ
ในตัวของหุ้นนะครับ เมื่อเช้าดูในตัวของ พี ที ที จี ซี นะครับ ราคาบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ แล้วก็
ตัวอะไร
ดูแนวรับที่ หกสิบเก้า ในช่วงเช้านะครับ มีโอกาสขึ้นทดสอบ เจ็ดสิบสอง นะครับ สำหรับตัวของพี
อ๋อพี ที ทีจีซีไม่ตายแล้วลืม
ทีที จีซี ใช่ครับ พี่ไปดูตัวไหนอยู่เนี่ยครับ
พี่กำลังนึกอยู่อะไร จี จี ซี ซี
พี ที จี ซี ครับผม
โอ้ยมึนอ่ะโอเค
ครับ
P
ครับ
ที ที ปตท จี ซี อ่ะโอเค
ใช่ครับ เพราะเพราะราคาเนี่ยมันลงมาที่แนวรับของกรอบขาขึ้นที่ หกสิบแปด แล้วมีการดีดกลับครับผม น่าจะลุ้น
ค่ะ
rebound ไปทดสอบ เจ็ดสิบสอง ในช่วงสั้นครับ
โอเคได้ค่ะ
ครับผมแล้วก็หุ้นนะครับที่เห็นสัญญาณในช่วงบ่ายนะครับ
อามิ ค่ะ
จะเป็นตัวของ
ค่ะ
เอเชียซอฟครับผมหรือ เอ เอส ครับ
เอ เอส ค่ะ
ใช่ครับราคานะครับเรียกว่ามีการดีดตัวนะครับ หลังจาก sideway นะครับ สร้างฐานที่เส้น สองร้อย วันนะครับ รูปแบบนะครับในแง่ของ pattern เนี่ยน่าจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ สองจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ถึง สองจุดเจ็ดหก นะครับ ถ้าเบรก สองจุดแปด ได้ อันนี้ตัวของ เอ เอส เนี่ยจะเปลี่ยนในแง่ของเทรนนะครับ จากการปรับฐานนะครับ จะเป็นขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวของ เอ เอส ราคาแถวๆนี้เนี่ยน่าเสี่ยงซื้อมากๆนะครับ ดูแนวรับที่ สองจุดห้า นะครับ น่าจะได้อยู่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ สองจุดสี่สี่ ครับผม
คัดล่ะคัดคัดตัวแบบนี้ขอคัดคัด
ครับดูโลเมื่อเช้าเลยนะครับ ที่ สองจุดสามสี่ นะครับ ถ้าหลุดนะครับทำจุดต่ำสุดนะครับ ใหม่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
หลุดเส้น สองร้อย วันจะเป็นสัญญาณขายครับผม
ได้ค่ะ โอเคอ่ะหมดแล้วนะ
หมดแล้วครับในตัวของหุ้นครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ แล้วก็ในตัวของซีรีส์ U นะครับ
ค่ะ
ภาพเป็น sideway down นะครับ แต่ว่าช่วงสั้นเนี่ยมันมีโอกาสดีดกลับนะครับที่ เก้าเก้าศูนย์ เพราะว่าเป็นแนวรับของกรอบขาขึ้นในระยะสั้น หลุด เก้าแปดแปด แนะนำให้ Open Short ซ้ำได้เลยครับผม เก้าแปดแปด ครับ
อืมตามช็อตนะ
ครับผม ดีดขึ้นไปในช่วงสั้นนะครับ ถ้าพรุ่งนี้มีดีดนะครับ ให้ดูที่
ค่ะ
เก้าเก้าสอง กับ เก้าเก้าสี่ ยังเป็นจังหวะของการเรียกว่าดัก short อยู่ครับ เพราะว่าภาพน่าจะเป็นการ
โอเค
sideway สร้างฐานที่ เก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ถ้าหลุด เก้าแปดแปด เนี่ย ให้มองไปที่ เก้าร้อยแปดสิบ ครับสำหรับตัวของซีรีส์ U ครับผม
จ้าหมดแล้วนะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม ในตัวของทองครับ
ค่ะ
ถอยลงมานะครับที่บริเวณ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะครับ ในตัวของซีรีส์ Q นะครับ มีโอกาส rebound ในช่วงสั้นนะครับ เพียงแต่ว่าภาพของการหลุดเส้น สองร้อย วันเนี่ยมาทำให้ทองนะครับ น่าจะแกว่งตัว sideway แนวรับนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหรียญ แล้วก็แนวต้านเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ ครับ ถ้ามีการดีดกลับน่าจะเป็นแนวต้านครับผม
โอเคได้ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นเรื่องราวของ option หลายๆคนก็งง option มีอะไรก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่ใช้เทรดในช่วง sideway นั่นเองค่ะนักลงทุนค่ะค่ะเดี๋ยวเราไปต่อเนื่อง